สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันอังคารนะครับคิดดีทำดีพูดดีขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขกับการทำงานวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระปิดตาพิมพ์ปางซ่อนหาเนื้อเมฆสิทธิ์หลวงปู่ทับวัดอนงธนบุรีนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อเล็กๆนะครับกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระพิมพ์ทรงองค์พระนี่ ขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับลักษณะองค์พระคล้ายๆกับพิมพ์ปางมารวิชัยสมัยสุโขทัยนะครับชฎาครอบเศียรพระนี่ก็จะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมส่วนพระปิดตาด้านบนนี่คมสันชัดเจนนะครับส่วนด้านข้างนี่จะเป็นรอยแต่งตะไบนะครับสังเกตเห็นนะครับ ด้านหลังนี่ก็พื้นผิวพระนี่ก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อจะยู่จะยับจะย่นนะครับ ด้านข้างสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการตะไบแต่งผิวด้านข้างนะครับส่วนด้านล่างนี่ก็จะเป็นรอยตะไบเช่นเดียวกันนะครับ ด้านหน้า เราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่จะยู่จะยับจะย่นนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อสังเกตเห็นนะครับลักษณะเป็นหลุมเป็นบ่อคล้ายๆรูพุนปลายเข็มนะครับพื้นผิวพระโลหะนี่เมฆสิทธิ์จะย่นนะครับ พระเก่านี่จะย่นสังเกตเห็นนะครับลักษณะคล้ายๆกับรอยตามุ้งนะครับ เพจเบญจวรรณเราออกมาให้แนวทางความรู้นะครับ อยากให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจจากหลายๆกลุ่มนะครับซึ่งออกมาให้แนวทางความรู้ สังเกตเห็นนะครับหน้าอกนี่จะนูนขึ้นลักษณะคล้ายๆพีระมิดด้านข้างเลยนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะย่นนะครับองค์นี้สภาพไม่ได้ใช้นะครับสภาพเจ้าของเก่าเก็บนะครับ เกตเห็นนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นติติงหรือติชอบนะครับสิ่งไหนผมอธิบายผิดพลาดหรือการลงกล้องเบลอบ้างชัดบ้างผมต้องกราบ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมพยายาม พัฒนาและปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าเก่านะครับสังเกตเห็นรอยตะไบขอบข้างนะครับ ด้านข้างนี้ ผมไล่เก็บรายละเอียดทุกท่านได้ชมนะครับ ด้านล่างสังเกตเห็นนะครับรอยตะไบนะครับแต่งผิวด้านข้างนะครับลักษณะเป็นรอยตะไบสายฝนเลยนะครับ ส่วนด้านหลัง พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดนะครับพื้นผิวก็จะย่นเข้าหากันนะครับ องค์นี้สภาพเดิมๆไม่ได้ใช้นะครับเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหลัง เพจเบญจวรรณเราไม่เน้นขายนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ไปศึกษาก่อนนะครับ มีหลายๆเพจหลายๆกลุ่มนะครับซึ่งออกมาให้แนวทางความรู้สังเกตเห็นรอยตามมุ้งนะครับเป็นเสี้ยนเลยนะครับ อยากให้ท่านไปศึกษาให้เด่นชัดให้แน่ชัดก่อนนะครับ ก่อนจะ inbox เข้ามาหรือโทรเข้ามาหาผมพูดคุยสอบถามได้นะครับสังเกตเห็นนะครับรอยแต่ง ขอบข้างนะครับ มีกลุ่มมีบุคคลนะครับ เอาของสนามออกมาเล่นนะครับ ท่านก็ต้องไปศึกษาต้องระวังนะครับส่วน ท่านไหนชอบ ในราคาแบ่งปันจับต้องได้ท่านก็ไปทางนั้นนะครับ เห็นนะครับสภาพพื้นผิวนะครับ ไม่มีหรอกครับ พระราคาหลักแสนหรือหลักหมื่นนะครับจะมาเปิดให้บูชาองค์ละพันสองพันนะครับ โลกโซเชียลเปิดกว้างแล้วนะครับ มีหลายๆกลุ่มที่ออกมาให้ความรู้นะครับ เป็นแนวทางในการศึกษาผมอยากให้ทุกท่านนะครับเปิดใจ ไปดูไปชมนะครับ บางเพจบางกลุ่มให้ความรู้เยี่ยมเลยนะครับ ส่วนท่านไหนเอาของสนามออกมาเล่นนะครับ ท่านก็ต้องระวังนะครับศึกษากันให้ดีนะครับ เพจเบญจวรรณเราไม่มีส่วนได้เสียนะครับอยากให้ทุกท่าน ลองหยิบพระของท่านขึ้นมานะครับ ที่ท่านเช่าซื้อมาจากราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับลองเอามาเปรียบเทียบดูนะครับ สิ่งที่ผมอธิบาย แล้วท่านจะรู้เลยนะครับสิ่งที่ผมสื่อไป ผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับ อยากให้ท่านได้ศึกษาก่อนนะครับ เห็นนะครับพระปิดตาด้านบนนี่เนื้อหานี่ก็ จะยู่จะยับจะย่นนะครับสภาพเดิมไม่ได้ใช้นะครับ ด้านบนเกตเห็นรอยตะไบนะครับ ตะไบแต่งขอบ ข้างด้านบนนะครับ ผิวพระนี่เดิมๆไม่ได้ใช้เลยนะครับ โอเคนะครับเรามาว่ากันแบบคร่าวๆพระปิดตาพิมพ์ปางซ่อนหาเนื้อเมฆสิทธิ์หลวงปู่ทับวัดอนงธนบุรี สวัสดีมีความสุขทุกท่านครับ